เควสตาแอนด์ฟอสซิลแลนด์ดินแดนที่จะพาคุณไปสู่โลกบรรพกาลโคราชจีโอพาร์คโลก จากสมบัติทางธรณีวิทยาที่โดดเด่น ภูมิประเทศแบบเควสตาสุดงดงามซากดึกดำบรรพ์ช้างอันดับต้นๆของโลก เชื่อมโยงป่าเต็งรัง ป่าดิบแล้ง สู่แหล่งโบราณคดีอันทรงคุณค่า ก่อเกิดวัฒนธรรมตามลุ่มน้ำลำตะคอง และวิถีชีวิตผู้คนที่มีเอกลักษณ์ ที่นี่โคราชจีโอพาร์คโลก ดินแดนสามมรดกยูเนสโก โคราชจีโอพาร์คครอบคลุมพื้นที่ 3,167.38 ตารางกิโลเมตร ใน 5 อำเภอของจังหวัดนครราชสีมา คิดเป็นประมาณ 15.22% ของพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา มีทรัพยากรธรณีที่โดดเด่นในระดับนานาชาติ ซากดึกดำบรรพ์สัตว์มีกระดูกสันหลัง ในมหายุคมีโซโซอิก และมหายุคซีโนโซอิก โดยเฉพาะไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ของโลก และช้างดึกดำบรรพ์ที่มีมากกว่า 10 สกุล ซึ่งถือเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดของโลก โคราชจีโอพาร์คโลก ได้ดำเนินงานตามแนวทางยูเนสโก ในการอนุรักษ์ การศึกษา และการพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืน ภายใต้ฐานทรัพยากรที่สำคัญในพื้นที่ จนเกิดวิสาหกิจชุมชนและกิจกรรม Geotourism ที่ส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนั้นโคราชจีโอพาร์คโลกยังได้ดำเนินงานวิจัยอย่างต่อเนื่อง ภายหลังจากที่ได้การรับรองเป็นอุทยานธรณีโลก โดยปรากฏงานวิจัยมากกว่า 50 เรื่องในพื้นที่ 5 อำเภอ โดยมีงานวิจัยโดดเด่นได้แก่ การค้นพบไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ของโลก สยามแรปเตอร์สุวัติ การศึกษาความหลากหลายทางธรณีวิทยา การศึกษาการท่องเที่ยว geotourism และการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชน การศึกษาธรณีวิทยาและความหลากหลายทางชีวภาพ ในแหล่ง geosite ที่เชื่อมโยงผลิตภัณฑ์ชุมชน การใช้นวัตกรรมการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำเพื่อลดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกร้อน การประเมินมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์คาร์บอนเครดิตของระบบนิเวศบริการในพื้นที่การท่องเที่ยว การพัฒนาเยาวชนในพื้นที่และหลักสูตรการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับ geopark ในท้องถิ่น และมีการนำองค์ความรู้ที่ได้จากการวิจัยไปขยายผลต่อยอดสู่ชุมชน จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนทั้ง 5 อำเภอ โคราชจีโอพาร์คโลกมีโครงสร้างการบริหารจัดการมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานและคณะทำงานขับเคลื่อนอย่างมีแบบแผนด้วยวิชาการภายใต้แผนแม่บทและยึดเกณฑ์ของยูเนสโกเป็นกรอบกำกับงานอย่างเข้มแข็งเพื่อสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนผ่านการจัดการแบบองค์รวมขับเคลื่อนงานจากระดับล่างขึ้นสู่ระดับบนโดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนในพื้นที่ ภาคการศึกษาได้มีการขยายโรงเรียนเครือข่ายโคราชจีโอพาร์คโลกทั้ง 5 อำเภอมากกว่า 30 โรงเรียนเป็นต้นแบบในการนำหลักสูตรท้องถิ่นโคราชจีโอพาร์คไปใช้ในการเรียนการสอนมีการจัดตั้งชมรมยุวทูตจีโอพาร์คมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาหรือกลุ่ม GN Club ส่งเสริมการเรียนรู้จีโอพาร์คภาคภาษาอังกฤษและนำไปถ่ายทอดให้กับเยาวชนในพื้นที่จีโอไซต์ของทั้ง 5 อำเภอ มีการอบรมเยาวชนจีโอพาร์คในการเป็นนักเล่าเรื่องน้อยในพื้นที่จีโอไซต์จนสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดต่อนักท่องเที่ยวสร้างรายได้เสริมให้กับเยาวชนในช่วงวันหยุด หัวใจของจีโอพาร์คคือผู้คนในพื้นที่การทำให้ชุมชนยอมรับฟังและเข้าร่วมเครือข่ายโคราชจีโอพาร์คโลกไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เมื่อทำสำเร็จทุกอย่างดูจะไปได้สวย
ที่นี่เรียกว่าชุมชนท่องเที่ยวบ้านเขายายเที่ยงค่ะ ชุมชนเนี่ยให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์การใช้ประโยชน์จากพื้นที่อยู่แล้ว ดังนั้นการที่เราจะเคลื่อนงานต่อ ด้วยการที่เรายังมีสิ่งสำคัญเหล่านี้คงอยู่คู่กับชุมชนเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่สามารถสร้างเศรษฐกิจ สร้างรายได้ แล้วก็สร้างโลกสีเขียวให้กับชุมชนที่นี่ได้ค่ะ
สองแถวก็จะเป็นของชุมชนครับก็ทำให้ชุมชนมีรายได้ครับการเปลี่ยนแปลงครับเมื่อก่อนเด็กนะครับก็จะเสาร์อาทิตย์ก็จะเล่นอยู่บ้านนะครับแต่พอมีสองแถวนะครับน้องๆก็มาเป็นมัคคุเทศก์นะครับก็ทำให้มีรายได้
วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวจีโอพาร์คภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์เขาจันงามอำเภอสีคิ้วที่นี่ธรณีธรรมชาติวัฒนธรรมและวิถีชีวิตเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียว
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ดึงภูมิปัญญาที่เรามีอยู่เดิม แต่นำมาพัฒนาต่อยอด อย่างผ้ามัดย้อมเมื่อก่อนเรามัดย้อมด้วยสีแก่นขนุน แต่ตอนนี้เราก็มัดย้อมด้วยสีดินนะคะ คือให้มันเชื่อมโยงเรื่องของธรณีวิทยานะคะ แล้วก็เชื่อมโยงในเรื่องของภาพเขียนสีของเรา
บนพื้นที่เค็มของอำเภอขามทะเลสอเกลือสินเธาว์ไม่ได้เป็นเพียงทรัพยากรธรรมชาติแต่คือตัวอย่างของการเปลี่ยนข้อจำกัดของธรรมชาติให้เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน
ความภาคภูมิใจอันดับแรกนะคะเรื่องของคนนะคะเพราะว่าเรามีกลุ่มคนที่เข้ามาเรียนรู้ทั้งเด็กเล็กเด็กโตผู้ใหญ่วัยทำงานนะคะเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการทำเกลือสินเธาว์หรือแหล่งเกลือสินเธาว์ที่นี่แล้วก็มีการที่จะได้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะซึ่งชุมชนก็ได้มีโอกาสเข้ามามีประสบการณ์ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นเจ้าบ้านที่ดีอะค่ะ
หินทุกก้อนมีเรื่องราวของแผ่นดินซ่อนอยู่ ชุมชนบ้านส้มกบงาม อำเภอสูงเนิน แหล่งศึกษาเรียนรู้อารยธรรมหินทรายสู่การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ก็ดีใจครับเพราะว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันเวลาเขามาเที่ยวมาอะไรแล้วก็อยากทำเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะครับตรงนี้เป้าหมายใหญ่เลยครับเผื่อมีนักท่องเที่ยวมาแล้วก็บางทีอนาคตข้างหน้าเกิดอาจจะทำเป็นโฮมสเตย์พานักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวเป็นในหมู่บ้านแล้วก็พาเที่ยวมาเที่ยวในป่าตรงนี้ครับก็ดีใจครับเพื่อ อย่างน้อยก็เป็นพื้นที่ของ geopark ส่วนหนึ่งนะครับ
ชุมชนท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ดินแดนช้างดึกดำบรรพ์ถึง 10 สกุลที่เดียวในโลก ที่นี่ซากช้างดึกดำบรรพ์ไม่ใช่แค่ก้อนหิน แต่คือเรื่องเล่าที่มีชีวิต และถูกใช้งานให้กับเยาวชนได้ศึกษาเรียนรู้บ้านเกิดของตนเอง
มันคือการเรียนรู้ในชีวิตจริง และเกิดจากท้องถิ่นของเราจริงๆและเราเชื่อว่าเด็กพวกนี้จะกลับมาพัฒนาพื้นที่ของตัวเองกลับมาให้ความรู้กลับมาส่งต่อความรู้ประสบการณ์ต่างๆให้น้องจากรุ่นสู่รุ่น
คือล่าสุดของเราเนี่ยเราได้พัฒนาเป็นหลักสูตรท้องถิ่น ซึ่งลงในรายวิชาเพิ่มเติมของนักเรียนทุกระดับชั้น ซึ่งหลักสูตรท้องถิ่นของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 9 รายวิชา คือมี 8 กลุ่มสาระบวกเทคโนโลยี นักเรียนทั้งโรงเรียนของเรา 100% คือได้เรียนหลักสูตรโคราชจีโอพาร์คทั้งหมดนะคะ
จากที่มี geopark เข้ามาในหมู่บ้านก็คือพัฒนาในการที่ว่าย้อมสีธรรมชาติ แล้วก็ย้อมคราม แล้วก็พัฒนาในการทอลายต่างๆนะคะของเสื่อแล้วก็แปรรูปกระเป๋าได้หลายชนิดค่ะทำให้กลุ่มสตรีมีงานทำแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
โคราชจีโอพาร์คโลกตั้งเป้าที่จะก้าวขึ้นเป็นต้นแบบของการพัฒนาพื้นที่อย่างสมดุลและยั่งยืนในระดับสากล คือการขยายบทบาทจากแหล่งเรียนรู้ธรณีวิทยาไปสู่พื้นที่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ เชื่อมโยงพื้นที่อีก2มรดกของยูเนสโก คือมรดกโลกเขาใหญ่ดงพญาเย็น และพื้นที่สงวนชีวมณฑลสแกราช ที่จะส่งเสริมชุมชน ให้สามารถใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติและวัฒนธรรมของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้แนวคิด การอนุรักษ์ การศึกษาเรียนรู้ให้รู้แจ้ง และนำมาต่อยอดเป็นการพัฒนาอาชีพ สร้างรายได้ และเพิ่มคุณภาพชีวิตคนในพื้นที่ให้ดีขึ้น โคราชจีโอพาร์คโลก ตั้งเป้าที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ เห็นคุณค่าของบ้านเกิด ภูมิใจในรากเหง้า และร่วมกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ตามแนวทาง geopark โลกยูเนสโกต่อไป